บาลโลบาบาลโลบาเฮ้ยบอกอะไรวะอะ่นไหมครับพี่หิวข้าวไม่มีอะไรจะกินพร้อมหมดแล้วผมให้ซัมซุง g กลเล็กซี่วายพี่แมวใช้ไม่เป็นพี่ไอโฟนไอแพดผมให้ได้หมดแมวอ,อ่ะ,จะเจ้าข้าว ก็ฝนไปขายแล้วซื้อข้าวดีฟ้าเหมือนมีคนเดินทาเลยอะมีข้าวไหมเนี่ยหิวข้าวไว้ฟโอ้โหขอทานนงนนะฟ้าฟ้ยไม่เอม่เอากินข้าวต่อดีกว่ามิสเตโลวาโลวาโลวา Lova l o นะมิสเตโลวาโลวามิสเตโลวาโลวาโลวานะมิสตโลวาโลวา